สวัสดีค่ะ ทักทายยามเช้าอีกเช่นเคยค่ะ จากประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้จะพามาชมดอกวัชพืชนะคะ ที่เขาขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ จากเมล็ดพันธุ์ที่ปลิวมานะคะ ตามสายลมนั่นเองค่ะ เมล็ดเดียวที่เหี่ยวแห้งนะคะ สามารถแพร่กระจาย ลงพื้นดินได้เยอะมากๆค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเป็นดอกวัชพืชนะคะ เพราะว่าเขาสวยมากๆเลยค่ะ กลีบของเขาก็ค่อนข้างที่จะบางมากค่ะ คล้ายกระดาษแก้วเลยนะคะ เขาจะขึ้นในช่วงฤดูร้อนนะคะ แล้วก็จะเริ่มแตกใบขึ้นมานะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นค่ะ อยากจะบอกว่าในช่วงหน้าหนาวนะคะ ต้นของเขาก็เขียวนะคะ แม้ว่าจะมีหิมะทับถมค่ะ เป็นดอกไม้ที่ทนหนาวมากๆค่ะ เป็นดอกวัชพืช ดอกอะไรที่เกี่ยวคำว่าวัชพืชนะคะ เขาจะเป็นดอกไม้ที่ทนหิมะได้ดีค่ะ แล้วก็ทนแล้งนะคะ แล้วก็สวยมากๆค่ะ ถ้าเขามีดอกนะคะ แต่ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะมีแค่ใบนะคะ แต่หน้าร้อนมาเขาก็จะเริ่มเจริญเติบโตแล้วมีดอกให้เราได้เห็นค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่ขึ้นข้างรั้วเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ